มามา มาครับสวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับพอได้ ครับ เจอกันครับกับบ่าวเจ๋งคนอุบลครับโทษได้หลายนะครับเมื่อกี้นี้ไล่สดรุดครับผม โอ้ยตายตายพี่น้อง ลม โอ้ย โอ้พี่น้อง ลมแห้งครับย่านปีกว่าหักคือกันครับ เพราะว่าวันนี้เป็นลมเหลืองครับพี่น้องลมค่อนข้างแห้งครับยี่สิบสองหาสามสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ โอ้ย ซีเรียนได้บ่วะ เพราะว่าจำเป็นต้องลองวาวนะครับพี่น้อง ครับย่านแบบว่าๆขึ้นนี่ย่านเดี๋ยวลงอยู่ครับ โอ้ เดี๋ยวนะครับพี่น้อง โอ้ตายตายตาย แป๊บนึงนะครับขออนุญาตตั้งกล้องกันครับ เอาเอาเอา เอา เอา กินสายครับพี่น้อง โอ้ย ดึงไว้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  ครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้องลมเพียงครับ รอกินสายครับ รอกินสายมือครับพี่น้อง โอ้ครับหัวหัก ครับ เดี๋ยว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  โอ้บาวกินสายมือครับพี่น้องแป๊บหนึ่งนะครับ ครับอยากนักมาฟังนี้ครับ ใบนี้ย่านแตกเลยครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวผมจะตั้งเข้าไหมนะครับพี่น้องว่าอยากเอียงมาฟังนี่ฟังฟังนี้ด้วยครับ อยากเอียงมาฟังนี่ โอ้ลมโหดแห้งครับ ดันมาไว้แล้วครับนี่กาวาวาวขึ้นผมก็จะเอาลงได้ครับนี่ ครับ จังสันนี่ปีกหักเบิดครับนี่ เพราะว่าลมแห้งอีดีครับ คันเป็นวาวธนูวาวมีหางนี่ มีหางค่อยประคับประคองกับพ่อใดอยู่ครับแต่ตัวนี้มันบ่มีหางนะครับเนาะ ครับเรียนก็ต้องระวังนะครับ เสียวคือกันครับ ครับโอ้ธนูเป็นอย่างไรเนาะ วัดแต่วัดกันไหมมั้ง เดี๋ยวนะครับพี่น้องแป๊บนึงครับผม โอ้ยยันได้แตกเลย ทิ้งไว้ก่อนนะ ลงไปซะ ครับพี่น้องคือตอนนี้ผมสีบเคียงขั้นธนูขึ้นนะครับ ขออย่าฟังกล่องกันครับ สีบ่เคียงท่านธนูขึ้นนะครับพี่น้องลมแห้งครับ เพราะว่า <laughs> สนุผูกบ่ค่อยแน่นครับ ครับเดี๋ยวเอามึงครับอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ นี่ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ เดี๋ยวมามึงครับว่าโดนลมแห้งที่เป็นอย่างไรครับที่มีอาการเอียงซ้ายเอียงขวามาครับเดี๋ยวสิขึ้นไปหาพี่เพิ่น บ่ได้เคียงสนูนะครับพี่น้องครับ ครับ สภาพว่าวโดยรวม หัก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  หัก เป็นได้หักบ่ ฮะ เป็นหักบ่ บ่หักเนาะ แต่บ่ได้เคียงธนูนะ เพราะว่ามาธนูบ่แน่นบาดนี้มันได้พัดกับปีกปีกบน ครับ นี่ครับพี่น้อง เจอลมประมาณสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับตอนนี้ เสียวคือกันครับ เอาได้ปลูกกันบ่ อ่ะปลูก มา โอ้ ไปฟังผุนนอกวันนี้ ครับ อู้ลมแห้งฝวดเนาะเอาลงไว้
เขาลงครับ
ฮะ
เขาลงครับขึ้นขึ้นตรงนี้เลย
บ่เอียงเนาะคันคันหมุนมันหมุนเหรอ โอ้ยลม
หรือว่าจะมันเป๊ะเลย
มาเดี๋ยวผมสาวลงกันได้ไหมมา ไอ้ที่เนี่ย อู้ดึงมาอยู่ได้มือเดียว พี่น้องครับก็คือว่า ว่าวตอนนี้เช็คความพร้อมก่อนที่แบ่งให้พี่น้องเพิ่นนะครับพี่น้องก็คือว่าว่าวนี่ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้นี่ให้มึงเลยครับนี่ครับ พี่น้องให้มึงเลยครับเป็นลมแห้งดีครับอุ้ย อุ้ย
สะท้อนแพงไงเนี่ย
ฮะ
มันสอนแพง ใส่ว่าวาวะสะท้อน
มาขั้นพนุมาเนี่ยไปพัดกับปีกเนี่ยใบมันแตก โอ้ย ตาย โอ้ย โอ้ย
ผ่านแล้วเจ๊ เอาลงรอดได้อะลมแห้งไป ลมแห้งปันบ่หมุนอยู่
เป็นไงน่ะ กูไปไหน
เรียบร้อยหักซะเนาะ
นี่ มามา ใส่ข้างนะครับไป ตัวตัว ตัวดึงอย่างนี้ตัวดึงอย่างนี้ห้องเท้าลงบน สู้ไว้ครับพี่น้องสู้ไว้ครับวันนี้ เอาลงดีกว่าครับ
อืม โอ้ย
ครับ
ที่ต้นวาวคือเอาไว้ดอก
พี่น้องครับ ก็คือว่านี่ก็มาลองว่าเช็คสภาพความพร้อมนะครับก่อนแบ่งให้พี่น้องแต่ละจังหวัดไปเด่นครับผม ครับวันนี้ร่มดีครับลองว่าจุฬานี่จะหัวอาการนะครับว่าว่าสียังใส่ยังขวาบ่ครับเพราะว่าปลาตัวนี้กับบ่เอียงนะครับคันเอียงนี่คือว่าถิ่มหมุนไปฝั่งหนึงแหละครับนี่ตัวนี้บ่หมุนครับถึงลมแห้งก็อยู่ได้ครับเนาะครับเนาะ ครับก็อยู่ชั่วคราวนะครับแต่ก็คือว่าประเด็นคือว่าลมมันแห้งเกินไปครับผมก็ นี่ต้นวาวนะครับเอายังไงซะ ครับหักมาบ่คุ้มครับเพราะว่ามันเป็นลมแบบลมแบบได้ลมกระโชกบ่
อืม
ครับลมมาเป็นช่วงนะครับเนาะ ครับนี่ครับ นี่ครับสภาพตัววาวห้องครับครับ ขึ้นดีครับตัวนี้ครับโอเคครับสำหรับใครเขามาแล้วเนาะหันมาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนอ่าเป็นสักกำลังใจหลายกำลังใจทุกกำลังใจให้บ่าวเจ๋งคนอุบลในการเฮ็ดคลิปนี้ด้วยครับแล้วก็ฝากติดตามเพจยังไง
ห้องห้องสองสาว
ยังนะ
สองห้องสองสาว
ครับติดตามเพจพี่รักให้ด้วยครับผ่านช่อง Facebook ครับผมสวัสดีครับ